มานานมาก ตระกูลป้า เป็นร่างทรงของย่าบายันมา หลายชั่วอายุคนมาก
คือถ้าพี่สวยกว่านี้สักนิด <laughs> พูดอีสานไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะก็ไม่ได้ทำไงเพราะจริงๆแล้วอะ ถามว่านักแสดง มีอีกเยอะไหมที่เป็นลักษณะนี้ character แบบนี้ มีเยอะนะคะและมีความสามารถอีกหลายคน
ถ้าไม่ใช่เพราะความธรรมดาก็อาจมาไม่ถึงจุดนี้ นี่คงเป็นคำพูดที่ไม่เกินจริงสำหรับชีวิตของเอี้ยง สวนีย์ อุทุมมา นักแสดงที่กำลังเป็นกระแสจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรง เพราะกว่าจะได้รับบทป้านิ่ม หญิงชาวบ้านธรรมดา เอี้ยง สวนีย์เคยผ่านการเป็นนักแสดงประกอบมาแล้วนับไม่ถ้วน ตั้งแต่การเป็นคนเดินผ่านฉากไร้บทพูด ไปจนถึงคนรับใช้ ทั้งละครโทรทัศน์ โฆษณา และภาพยนตร์
ไม่ต่างจากอีกบทบาทหนึ่งของพี่เอี้ยงอย่างการเป็นนักแสดงละครเวทีค่ะที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้วมากกว่า 30 ปี
เทศกาลละครกรุงเทพที่เพิ่งกลับมาเปิดหลังโควิดซา คืออีกพื้นที่โชว์ฝีมือของเอี้ยง สวนีย์ค่ะ ตอนนี้เธอกำลังซ้อมหนักเพื่อให้ผลงานแสดงเดี่ยวออกมาดีที่สุด หากบอกว่าความสำเร็จในงานภาพยนตร์วันนี้มาจากการสั่งสมประสบการณ์จากแวดวงละครเวทีก็คงไม่ผิดนักค่ะ เพราะเอี้ยง สวนีย์จากบ้านเกิดอุบลราชธานีมาเป็นนักแสดงละครเวทีที่กรุงเทพตั้งแต่อายุ 15 ปี สิ่งที่ได้เรียนรู้คือภาษากายสำคัญไม่น้อยไปกว่าการแสดงสีหน้าและบทพูด แต่กว่าจะถึงวันที่มั่นใจ เอี้ยง สวนีย์เคยรู้สึกว่ารูปร่างหน้าตาทำให้มีข้อจำกัดในงานแสดง แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้หยุดฝัน
พี่เคยคิดสมัยเด็กๆเลยว่า จริงๆแล้วอ่ะคือเรารักการแสดงมากเนาะแต่ด้วย character แบบนี้ในยุคหนึ่งบ้านเราอ่ะก็คือถ้าเป็น character แบบนี้ปุ๊บก็คือเล่นเป็นคนใช้ มันจะถูกล็อกไว้ประมาณนี้เลย ในสมัยก่อนนะคะงั้นเราก็ ถ้าเกิดมันมีตอนนั้นนะคะก็ยังแอบคิดว่าถ้าเกิดมีบทสักบทที่มันพอดีพอเหมาะกับเรา มันคงดีนะ อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้นั่งเฝ้าฝันแล้วไม่ทำอะไรเลยนะแล้วก็ยังคงทำนู่นทำนั่นของแล้วอยู่ดีๆเมื่ออายุ50มันก็มีบทนี้มา
แม้วันนี้เอี้ยง สวนีย์เป็นทั้งนักแสดงละครเวที acting coach และมือปืนรับจ้างฝีมือฉมังในงานทีวี ภาพยนตร์ โฆษณา เบื้องหลังความสำเร็จในวันนี้ ส่วนหนึ่งมาจากการฝึกซ้อมตัวเองซ้ำๆ และเรียนรู้ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง โดยไม่เกี่ยงว่างานนั้นจะได้ค่าตัวเท่าไหร่ พร้อมกับการพิสูจน์ตัวเองให้ครอบครัวเห็น ว่าอาชีพนักแสดงไม่เพียงหล่อเลี้ยงใจ หากยังเลี้ยงชีวิตได้ ภายใต้แนวคิดว่าทุกสิ่งต้องทำด้วยใจ
สมัยเด็กๆพี่ทำแบบนั้นจริงๆคือแบ่งเลย6 เดือน7 เดือนนี้ทำที่เป็นหาตังค์6 เดือน7 เดือนนี้ทำที่เป็นแบบละครเล่อะไรทำไปเลย แต่แน่นอนไอ้สิ่งที่สำคัญที่สุดของมันคือทำแล้วทำให้เต็มที่นะ คุณถึงจะได้เรียนรู้กับมันนะ และถึงจะเอาไปใช้งานต่อได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ต่อได้ตอนนั้นนะมันจับที่ความรู้สึกแค่ว่าเฮ้ยเราชอบสิ่งนี้เราชอบการแสดง แต่ว่ามันไม่ได้มั่นใจ 100% หรอกว่าเราจะดำเนินชีวิตด้านนี้ได้ทำอาชีพด้านนี้ได้ แต่เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ในเมื่อเราชอบถ้าเรายึดมั่นมันเราจะต้องได้ทำ
ในวัย 50 ปี เอี้ยง สวนีย์ยังไม่เคยลืมประโยคสั้นๆจากรุ่นพี่ เมื่อครั้งเพิ่งเริ่มเข้าสู่วงการนักแสดง ว่าอย่าทิ้งละคร ทำให้ทุกวันนี้เธอยังคงพัฒนาฝีมือโดยบทบาทต่างๆที่ท้าทายตัวเองมากขึ้น และหากเปรียบเส้นทางการแสดงคือถนนเส้นหนึ่ง ถนนของเอี้ยง สวนีย์จึงยังคงทอดไปอีกยาวไกล วันติตาพิมลเกต ThaiPBS รายงาน